สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE IT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่านะครับไม่ให้เพิ่มเพื่อนเออใน LINE แบบอัตโนมัติกันนะครับ ก็ในคลิปนี้จะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการทำจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของเออหน้าหลักของแอปพลิเคชัน LINE กันได้เลยนะครับ หน้าหลักก็จะประมาณนี้นะครับ หลังจากที่อยู่ในหน้าหลักกันแล้วขั้นตอนถัดไป ไปที่ส่วนของ ด้านบนขวามือนะครับ ที่จะเป็นส่วนของการตั้งค่า ก็ให้เราทำการคลิกการตั้งค่ากันได้เลยนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่าของเรากันนะครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลื่อนหาไปยังส่วนของเมนูนะครับ ที่เขียนว่าเอ่อเพื่อนกันได้เลยนะครับ หลังจากเจอแล้วนะครับ ก็ให้เราทำการคลิกไปที่ส่วนของแถบเมนูเพื่อนกันนะครับ หลังจากที่คลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าแถบเมนูเพื่อนกันนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ ก็จะเจอส่วนของ สองเมนูกันนะครับ ก็จะมีส่วนของเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติกับอนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ ก็อันนี้สามารถที่จะปิดอันใดอันหนึงก็ได้นะครับ ก็แต่ว่าในส่วนของแนะนำนะครับ ก็ให้ปิดไปทั้งสองอันเลยดีกว่านะครับ ก็ให้ทำการเลื่อนปิดทั้งสองอันเลยนะครับ ทั้งเพิ่มเพื่อนอัตโนมัติ แล้วก็ปิดอนุญาตให้ผู้อื่นเพิ่มเป็นเพื่อนนะครับ ก็ทำการเลื่อนปุ่มเพื่อที่จะปิดกันได้เลยนะครับ โดยการเลื่อนปุ่มนะครับ ก็จะถ้าเราเลื่อนปิดแล้วนะครับ ก็จะเป็นปุ่มในส่วนของปุ่มสี เทาๆประมาณนี้นะครับ ผมก็อันเนี้ยผมก็ปิดทั้งสองอันแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปแนะนำวิธีการตั้งค่านะครับ ไม่ให้เพิ่มเพื่อน อัตโนมัติใน LINE นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE IT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและ สวัสดี ทุกท่านนะครับ